สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกห้า นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า รู้สึก วี ไอ พี กับลาวพัฒนาจะมาเหมือนกัน เอ้ย เรา เฉพาะกิจเนี่ย สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า แต่เราจับ สี่ กับ เก้า ให้เนาะ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด ถ้าจะจับ เจ็ด ก็ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า เด้อ สามตัวก็ สี่ เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม เก้า สอง หก เก้า หก เจ็ด สี่ หก แปด หรือจะ หก สี่ เจ็ด ก็ได้นะ ให้จับหันเอานะคะ จับคู่ก็ สี่ หก หก สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ หก เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด นะ ต่อไปสามัคคีวี สามกับหก แปดกับหนึ่ง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามหก สามแปด สามเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า นะ แปดก็แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดแปด หนึ่งก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า นะคะ สามตัวก็แปดหนึ่งห้า สามหกศูนย์ แปดหกศูนย์ สามหกแปด แล้วก็หนึ่งหกแปด จับคู่ก็สามหนึ่งหนึ่งสาม สามหกหกสาม แปดหนึ่งหนึ่งแปด ถ้าไม่สลับกันออกนะ เรากลัวมันสลับกันออกจังเลย จับคู่ซื้อเอาเด้อสี่ตัวกับสี่ตัวนี่นะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคน สี่หกแปด สามเจ็ดเก้า สามหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งเก้า เนาะ เลขคี่นะ โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ